มีปัญหาสุขภาพเป็นเกี่ยวกับอิหยังบ่ครับ
เป็นเลยจมูกครับมันริดสีดวงแล้วมันมีเนื้องอกไอ้ออกมาในจมูกเลยมันอุดรูน่ะ
ริดสีดวง ริดสีดวงจมูก
ครับ
แล้วก็เป็นเนื้องอกออกมา
ครับ
แล้วก็อุดรูจมูกเรานำ
อุดรูจมูกขาดอีกหมดเลย
คือสิหายใจออกล่ะครับบัดนี้
มันก็สิตายแหละครับ
โอ
แบบมันคล้ายๆว่ามันไหลมันว่า
้
เลยแต่ว่าหายใจไว้จังซี่เด้ถ้าบ่หายใจทางปากทางนี้มันบ่ทันมันสิมันต้องอึ๊
อืมอ่าโอเค
ลงจังซี่เลยฟังรายการมันมานำมันก็คือบ่มีผู้ใดมันแม่นบ่ยาขวดเดียวคือสิถูกหลายโรคแท้
มันแม่นอยู่บ่ มันคือสิครอบจักรวาลคักแท้
มันคือสิหลายโรคแท้
ถ้ามันดีปานนี้มันสิมีโรงบาลมาเฮ็ดหยังว่าติ
มะเร็งก็ มะเร็งก็แม่น
เออ
อันความดันเบาหวานโรคเอดส์ โรงพยาบาลเขาสร้างจังซั่นเนาะก็นั่งคิดนำใจคือกันเด้
<laughs>
เขาสิสร้างโรงพยาบาลไว้เฮ็ดหยังคือ
เออ
ถ้ามันดี
สิดีแท้ผมก็ฟังอยู่ปีนึงเต็มๆแล้วสามสี่ไอ้น้ำเหลืองๆนี่นี่ที่มันเคยออกอะ
อืม
แต่มันตันมันคือสีดีๆขึ้นคือบ่แน่นหน้าอกคือเก่าตัวว่า อีกประมาณสองอาทิตย์ไปกินประมาณครึ่งขวดอะ
ครับ
อืม
มันอิหยังมันคือกินเหม็นๆตัวเลยว่ะ
ครับ
ผมเลยตัดสินใจปิดจมูกข้างนี้ทางบางอย่างจังเลยก้อนขนาดนี้หลุดออกหลุดออกมา
เออ
แข็งแกแด่บ่
แข็งแกแดเพราะเรื่องมือเนี่ยบ่ขี้เกียจเพราะมันหยิกมันมันเนื้ออิหยังมาอยู่นี่ผมว่า
เออ อันที่มันอุดดังเราน่ะเนาะ
ครับที่มันอุดแล้วมันก็เอ๊ะมันคือสีเบาๆครับ
ที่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 เราหายใจบ่ได้นะแข็งเป๊กเลยบ่
โอ้โหบ่ต้องถามถึงเลย
ที่หมอสินัดผ่าก็บ่ผ่าแล้วติ
ไปหาให้ผมไปวันที่สิบเอ็ดเมื่อกี้นี่
ครับ
อืมไปผ่า
ไปปุ๊บเพิ่นว่าจังได๋แต่เพิ่นก็มาบ่ายโอ้มันก็ดีขึ้นเยอะนี่เพิ่นว่า
อืม
ไม่ต้องผ่าแล้วมันใกล้ประสาทตาผมเลยโอ้ ยายผมไม่กินสามสี่รอบผมบ่ได้กินจักเทื่อดอกผมอยู่ถังขยะเบิดทุกเทื่อ
กินแต่คาวตองนี้
อืม
กินแต่คาวตอง
โอ้โฮ
นัดผมไปผมไปให้ยามาลงถังขยะ
ลุง
เอามายังกินแล้วมันบ่ได้เรื่อง
ลุงอ่วมนี่เริ่มต้นจากฟังอยู่เป็นปี จากบ่เชื่อ จากกึ่งๆแล้วก็
จากบ่เชื่อครึ่งๆนี่แหละ
สุดท้ายทนบ่ได้ ได้ลองเบิ่ง
ลองเบิ่งสิตายก็มันตายผมก็ว่ากับแฟนผมเดี๋ยวสิสั่งคาวตองมากินเด้อโรคนั้นก็หายโรคนี้ก็หายเฮาลองเบิ่งบ่เสียตัวแต่เฮาเล่นในโลกเสียเฮายังเสียหลายกว่านี้ก็มีอยู่ตัวซั่นน่ะ
เออ ครับ
สั่งโลดครับว่าผมก็สั่งเลย
อืม
พี่แดงบอกกินหาที่ที่ซัดสิบห้าเลย
โอ้โฮ ครับ เห็นผลตั้งแต่ขวดใดครับนี่
ขวดแรกมันก็เริ่มดีมากค่อยๆมาเรื่อยๆมัน
ครับ
หายใจออกได้มาเรื่อยๆนะ
อยากจะบอกไปหาคนที่เป็นริดสีดวงจมูกคือเราว่าจั่งใดแหน่ครับ
อืม
ที่เบิ่งรายการอยู่ตอน
บอกว่าอ๋อไอ้พวกพี่น้องทั้งหลายครับพวก ที่เคยเป็นริดสีดวงคือผมนี่ บ่ต้องไปเพิ่งดอกหมอนะหมอไปมิแต่นัดนัดหน้านัดหลังซื้อสมุนไพรคาวตองไปกินนี่ดีที่สุดเพราะว่าผมได้กินผมก็ดี
ครับ
แล้วผมก็หายว่าเริ่มต้นที่เขาเป็นริดสีดวงเป็นอย่างนี้ไซนัสนี่เขาเป็นมาหลายปีบ่แม่นว่าเขาเป็นมือหนึ่งมือเดียวมันเกิดขึ้นมาได้เขาอย่าไปใส่ว่าโอ้กินมื้อนี้ขวดหนึ่งสองขวดมันสิหายใส่เวลาแค่เก้ามื้อสิบมื้อสิมันหายมันเป็นไปบ่ได้ครับเราต้องคิดกว้างๆตรงนี้ไว้
ครับ
อืม
บางคนก็โอ๊ยบ่ดีดอกกินสองมื้อบ่เศร้ากินแล้วนะ บ่แม่นยาวิเศษปานนั้นเด้ครับ มื้อสองมื้อสิหายต้องใช้เวลาของหมู่นี้สำหรับผมนี่ผมว่าดีผู้ใดว่าจังได๋ก็ช่างกินยานี่มันสิตายเด้ให้มันตายโลดหมู่เจ้าย้านให้มันเหลือข่อยผู้เดียวนี่
ต้องการสั่งซื้อสมุนไพรคาวตองยศสุนทร ติดต่อได้ที่ดีเจโดมสมอช็อปสาขานาทวีเยื้องๆกับเคอรี่นาทวี โทร ศูนย์ แปด สี่ สอง เจ็ด แปด สาม ศูนย์ สาม เก้า ศูนย์ แปด สี่ สอง เจ็ด แปด สาม ศูนย์ สาม เก้า รับรองได้ของแท้แน่นอนยศสุนทรการันตีครับ